อยากถามว่านะคะว่าถ้าจะทำให้ชีวิตรักของเราอยู่กันได้นานควรมีหลักปฏิบัติอย่างไรอะค่ะ
ครับถ้าเกิดจะอยู่ให้นานต้องอย่างนี้ครับถ้ากี้ ผมเคยพูดเป็นประจำว่ามีอยู่5คำครับถ้าจะให้ชีวิตยืนยาวชีวิตคู่นะครับ1ต้องเข้าใจกัน2ต้องไว้ใจกัน3ต้องช่วยเหลือเกื้อกูลกัน4ต้องเคารพนับถือซึ่งกันและกัน5ต้องให้อภัยกันถามว่าทำไมต้องเข้าใจกันเพราะปัจจุบันนี้ที่คนเลิกลากันไปเนี่ยนะครับเพราะว่าอยากให้อีกฝ่ายหนึ่งเป็นเหมือนที่เราหวังและตั้งใจนึกออกไหมครับเมื่อไม่นานที่ผ่านมามีหนังสือฉบับหนึ่งก็ทำการวิจัยเขาพบว่าถ้าถามเนี่ยว่าถ้าเกิดให้เลือกได้จะแต่งงานใหม่ไหมเขาบอกจะแต่งงานใหม่ถามว่าทำไมเพราะว่าคู่รักที่ได้มามันไม่ได้ดังใจ อันนี้สำคัญที่สุดเลยก็คือผู้ชายจะเป็นไม่เหมือนที่ผู้หญิงคิดผู้หญิงก็จะเป็นไม่เหมือนที่ผู้ชายคิดแต่ผู้ชายจะต้องมองผู้หญิงแบบเป็นผู้หญิงผู้หญิงจะต้องมองผู้ชายเป็นผู้ชาย นะครับถ้าเกิดเราทำแบบนี้ได้ชีวิตก็จะยืนยาวเจอกันครึ่งทางครับพบกันครึ่งทางและสิ่งที่จะต้องจำไว้ก็คือ พอแต่งงานปุ๊บผู้หญิงจะเริ่มบ่น ก่อนแต่งงานผู้หญิงจะไม่บ่นสังเกตไหมครับเวลาเกิดเรื่องกันเนี่ยนะครับผู้ชายจะเงียบผู้หญิงจะพูดมาก ผมจำคุณหมอสุกรมลแกบอกว่าเวลาเครียดนะครับผู้ชายจะเข้าถ้ำผู้หญิงจะพร่ำพรรณนา นะครับเพราะฉะนั้นพอถึงตอนแต่งงานกันแล้วหรือมีชีวิตคู่กันแล้วพอผู้หญิงเริ่มไม่พอใจผู้หญิงก็พูดไอ้ผู้ชายก็เงียบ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 ผู้หญิงทำไมเธอไม่พูดให้ได้รู้เรื่องวันนี้มันก็พังครับ แต่ถ้าเกิดวันนั้นไม่พูดรอมาอีกวันตัวเองก็พูดน้อยลงไอ้ผู้ชายก็เริ่มพูดมากขึ้นนี่เขาเรียกว่าหลักจิตวิทยาและจิตวิทยาในการครองคู่พวกนี้ต้องเรียนรู้คือเข้าใจกันไว้ใจกันนี่สำคัญมาก เพราะถ้าเกิดมีคนบอกเนี่ยนะแฟนเธอสงสัยไปเดินกับสาวๆคนอื่นแทนที่จะไปฟังแฟนเราให้แฟนเราพูดก่อนเธอพูดนี่เธอแก้ตัวเนี่ย แทนที่จะบอกว่าแฟนเราก็พูดด้วยเหตุด้วยผลไอ้คนที่พูดคนนั้นมันยุยงส่งเสริมไม่ดี นี่พังกันเยอะครับครอบครัวทั้งหลายพังกันเพราะว่าบางช่างยุครับ เพราะว่าสังคมไทยเราครับเป็นสังคมที่น่ารักมาก <laughs> เราช่วยเหลือเกื้อกูลช่วยเหลือดูแลแทนเพื่อนบ้านและเวลาดูแลเราก็มองในทางที่ร้ายมองเหมือนสามีเราหรือมองเหมือนภรรยาเราที่มันเกิดเรื่องคนที่ดีๆเขาก็เลยพังไปด้วยเพราะฉะนั้นไว้ใจกันครับถ้าไม่ไว้ใจกันเนี่ยอยู่กันไม่ยาวหรอกครับ วันนี้ไปอยู่ไหนทำไมไม่กลับทำไมไม่ตรงเวลาไม่นานกันมันก็เบื่อครับ นะเข้าใจกันไว้ใจกันช่วยเหลือเกื้อกูลกันครับไม่ใช่วันนี้หน้าที่ผู้หญิงหน้าที่ผู้ชายเธอต้องเลี้ยงลูกฉันไปเที่ยวไม่ได้ครับถ้าช่วยเหลือเกื้อกูลกันมันก็จะเกิดความรักเพิ่มพูนกันนะครับเคารพนับถือซึ่งกันและกันเขาบอกหลายต่อหลายคนบางทีผู้ชายอายุมากผู้หญิงอายุน้อยพอถึงแต่งงานกันแล้วเราเท่าเทียมกันนะครับด่ากันยืนชี้หน้าอย่างนี้เลยมันก็ไม่ได้บางทีมันก็ต้องมีการนับถือซึ่งกันและกันผู้ชายก็ต้องนับถือผู้หญิงครับว่าในบ้านผู้หญิงเป็นใหญ่ผู้หญิงอาจจะนับถือผู้ชายบ้างในเรื่องหลักการนับถือไปนับถือกันมาก็อยู่ได้สุดท้ายก็คือให้อภัยกัน เราน่าประหลาดไหมครับน้องๆน้องๆเคยสังเกตเห็นไหมครับว่าลักษณะสังคมเราเนี่ยประหลาดมากสังคมเราก็คือใครที่ทำผิดพลาดมาตลอดชีวิต ทำอะไรดีทีเดียวกลายเป็นเทวดาเลยองคุลีมานวางดาบประหารกลายเป็นพระอรหันต์บอกแบบนี้ดีใช่ไหมครับเหมือนกับคนเนี่ยเป็นโจรมาผู้ชายที่เลวมาตลอดผู้หญิงที่เลวเพราะนั้นทำดีทิ้งกลายเป็นผู้ดีไป และไอ้ที่ทำเร็วๆมาไปอยู่ไหน ลืมไปหมด ในขณะที่บางทีคู่ของเราเนี่ยทำดีมาตลอดเลยนะ ผู้ชายที่น่ารักภรรยาที่น่ารักวันนั้นเกิดทำผิดพลาดอะไรไปสักอย่างหนึ่ง กลายเป็นเลวไปเลย เลวแบบเลวบัดซบด้วย ถ้าหนังสือพิมพ์ก็ด่าชนิดวอดวายไปเลยเพราะฉะนั้นเราติดอยู่ในสังคมแบบนั้นสังคมเราเป็นแบบนี้สังคมเราแบบนี้มันก็ทำให้ครอบครัวเราไม่อบอุ่นครอบครัวเรามองในทางที่ไม่ดีวันนี้พูดหนักหน่อยนะครับใครฟังดูก็จะได้รู้ว่าหนักหน่อยก็ถามคำถามหนักมาแต่ถ้าเกิดเราปรับเปลี่ยนซะเราไว้ใจคู่ของเรามีอะไรแต่ค่อยๆพูดจากันมองคู่ของเราในทางที่ดีก่อนนะครับแต่ไม่ใช่มองคนอื่นที่เขาพูดในทางร้ายนะเขาอาจจะเป็นพวกหวังดีประสงค์ร้ายก็ได้ นะครับเราก็ต้องจำไว้ว่าคุยกันเองให้ได้เข้าใจกันไว้ใจกันช่วยเหลือกันอะไรต่างๆกันรับรองชีวิตคู่ยืนยาว